โอเคครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา install ตัว Java กันนะครับผมก็ตัวที่ผมแนะนำคนที่ใช้ เป็นตัว macOS Linux หรือว่าแม้กระทั่ง Windows นะครับ ก็ สามารถที่จะลง Java เดี๋ยวนี้ก็คือว่าลงผ่านตัว SDKMan นะครับผมง่ายที่สุดนะ หรือว่าเราจะแบบว่าไป search หาเพื่อที่จะ install เป็นแยกก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวOpenJDK ที่มาจาก Microsoft มาจากตัวLiberica หรือว่า ตัว Amazon อะไรพวกนี้นะครับผมก็ ไปดาวน์โหลดจากตรงนั้นได้นะครับผมแต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็คือคิดว่าน่าจะเป็น SDKMan นะครับผมเป็น approach ที่เราใช้ในงานกันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานแบบ Java สมัยใหม่ หรือว่าแม้กระทั่งที่ต้องไป maintain ตัว legacy code ที่รันด้วย Java 8 หรือว่าเก่ากว่านั้นก็มีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เป็น SDKMan จะง่ายมากกว่านะครับ ก็ สำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นตัว macOS นะครับผม หรือว่าคนที่ใช้เป็น Linux นะครับ เพราะว่าจะใช้ การ install คล้ายๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม SDKMan ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็ เป็นตัวที่เราใช้ในการ manage ตัว Java distribution ภายในเครื่องของเรานะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมใช้ curl command เนาะก็ไปที่ตัว bash ที่เรามีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัว จะว่ายังไงดีนะตัว iTerm ตัวนี้นะครับผมบางคนอาจจะเป็น terminal นะครับเป็นตัวนี้ <coughs> ก็ ถ้าเป็น terminal ไอตัวคนที่แบบว่าเริ่มซื้อ Mac มาใหม่อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคนมี iTerm แล้วก็ใช้ตัวนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่เป็น Linux ก็อาจจะเรียกว่า Terminal นะก็ install ไปเลยนะครับตัวนี้ copy มาแล้วก็วางเลยนะครับผมโอเคผม assume ว่าผม install นะผมกด นะครับผมจะพาทุกคน install ไปเลยนะครับ นี่คือผม already have อยู่แล้วนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าคนที่ install ไป แบบว่าใหม่ๆเลยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะเนี่ยมีแค่ command นี้แหละนะครับผมที่เราทำการ install ตัว SDKMan นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ เราเนี่ยครับผมจะ เริ่มตัวที่ตัวนี้นะครับผม install ตัวนี้เข้าไปมันจะมีให้เลือกอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับผมว่าพอ run command นี้แล้วทำอะไรนะครับ เราก็ follow ตาม instruction ตัวนี้นะครับผมตาม นู่นนี่นั่นแล้วก็เช็คว่าเฮ้ยมันลงแล้วเรียบร้อยหรือเปล่านะครับผมก็เช็คที่ตัว SDK version นะ ตัวนี้เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันตัว SDK ของเราก็จะ <coughs> 5.18.2 นะครับผม ก็คราวนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะลงด้วย Windows นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอแยกออกมาอีกอันนึงนะครับ ลงกับ Windows นะ ก็โอเค เรา install SDK version เสร็จแล้วนะครับ อันต่อไปก็คือเราไปดูที่ตัว JDK ของเรานะครับผมว่าตัว JDK distribution ที่เขา provide ไว้ให้กับเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฝั่งที่เป็นCorretto GraalVM ตัว Liberica ตัว Mandrill OpenJDK ที่มาจาก Microsoft ตัว Temurin จาก Eclipse Foundation นะครับ แล้วก็ Zulu ที่มาจาก Azul System นะในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี Java ที่มันเป็น Java นั่นแหละนะครับผม follow ตาม standard ของ Java แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันอาจจะมีการ implement ที่เหมาะสมกับ workload ของเขานะครับผม แล้วก็มาอ่านรายละเอียดว่าไอ้ part เนี้ยแต่ละอันอ่ะมันใช้กับอะไรบ้างนะครับ ก็ใน bootcamp นี้นะครับผมก็จะโฟกัสไปที่ตัวของ Liberica นะครับผมจาก BellSoft นะครับผมทำไมผมถึงแนะนำ Liberica นะครับผมตัว Liberica เนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมเป็นตัว Java Distribution ที่ทางฝั่งของ Spring Team นะครับผมซึ่งเป็น framework ชื่อดังอันดับหนึ่งแล้วกันของ Java ในตอนนี้แล้วกันนะครับผมเป็นตัวที่เขาแนะนำเนาะเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าใช้ Liberica น่าจะดีที่สุดในเคสนี้นะครับ ก็มาก็เวลาเราจะทำใช่ไหมครับ ก็จะเป็น SDK install Java แล้วก็ XYC Liberica ตัวนี้เราไม่รู้นี่ว่าไอแต่ละอันมันคืออะไรนะครับผมแล้วก็เปิดตัว terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ SDK ตัวนี้เราก็ใช้เป็นคำสั่ง help นะครับผมก็มาเช็คดูว่ามี command อะไรให้ใช้บ้างนะอันนี้มันบอกว่า invalid command --help นะครับผมแสดงว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้ dash อะไรเลยนะครับผมก็แค่ sdk help เนาะแค่นี้นะครับ ก็จะมีอย่างอื่นขึ้นมาให้เราดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็คราวนี้เคสนี้ก็จะเป็น sdk list ละกันนะครับ sdk list java แล้วก็ดูนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ คราวนี้ผมลงไว้ทั้งหมดหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะพาไปกับทุกคนนี่แหละนะ ก็จริงๆ ผมจะลงด้วย Java 22 ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปเนี่ยก็คือจะเป็นในเชิงของ long term support นะครับผมก็long term support คืออะไรนะครับ ก็จะเป็น Java LTS นะครับ Java roadmap เนี่ยมันก็จะมีตัวที่แต่ละตัวเนี่ยครับผมถูก Java ครับผมถูก release ขึ้นมา แต่ว่ามันจะมีบางตัวเนี่ยที่อาจจะไม่อยู่ใน part ของ long term support นะครับ ก็โอเค น่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมขอหาดูก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็พามาเข้าของ Oracle เลยละกันนะครับผมก็เป็นเจ้าของดั้งเดิมของภาษา Java เนาะก็จริงๆก็จะเป็นอันนี้อยู่นะ เป็นตัว contribute ที่หลักเหมือนกันนะครับผมบนโลกของ Java นี้นะครับผมอ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาดูกันก่อนในเรื่องของตัว long term support นะครับ ก็เราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันจะมี LTS แล้วก็ non LTS ใช่ไหมครับ ตัว LTS เนี่ยมันก็จะเป็นการอ้างอิงบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีการ support ในระยะยาวนะครับผม แต่ว่าพวกที่เป็น non LTS ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช้ไม่ได้นะ มันก็ใช้ได้ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็น LTS เนี่ยมันจะมีการแบบว่า keep ตัวเลขเวอร์ชันตัวนี้ในระยะยาวนะครับผม บางคนยังใช้ Java 8 อยู่เลยนะครับในปัจจุบัน แต่ว่าพละกำลังของภาษา Java มันก็จะเก่งกล้ามากขึ้นตามเวลานะครับ ปัจจุบันก็จะมี Java 21 นะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมี Java 25 ที่เป็น LTS นะครับผม ถ้าอิงอ้างอิงตามนี้นะ แต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่ Java 21 เนาะ โอเค เราไป install กันเลยนะครับ Liberica นะ เล็งไว้ปึ๊บ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับผม Copy มา ตัวนี้แล้วก็กดออกนะครับผมกด Q นะ เมื่อกี้ผมกด Q ND SDK install Java แล้วก็ใส่เลขที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับผมเป็น Java 21 ของ Liberica นะ แล้วหลังจากนั้นเวลาที่เรามัน install เสร็จแล้วเนี่ย มันจะถามเรานะครับผมว่า เอ้ย ไอตัวนี้เนี่ย เราจะเซตให้มันเป็น default เลยหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเซตให้มันเป็น default เนี่ยตัวเครื่องของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น Java 21 ไปใช้ Java 21 เป็นแบบที่เราไม่ต้องไป setting อะไรเพิ่มเติมนะครับผมเป็นแบบ default ไปเลยนะ ก็เดี๋ยวมัน install เสร็จผมก็จะกดกลับมาอีกทีนะครับผมกด resume กลับมาอีกที เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ pause ไว้ก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ install เสร็จแล้วเนาะมันก็จะถามว่าเอ้ยเราจะทำให้มันเป็น default หรือเปล่านะครับ ก็จะมี y กับ n เนาะเรากด enter ไปเลยมันก็จะ accept ตัว y ตัวใหญ่เนาะก็อ่ะผมก็เผื่อไว้นะครับผมเผื่อบางคนแบบอยากเห็นว่าผมใส่อะไรเนาะอ่ะนี่ก็คือผมใส่เป็น y นะครับผมคราวนี้มันก็จะเป็น default แล้วนะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะเช็คว่าเฮ้ยมันคือใช้เป็น Java เวอร์ชันอะไรนะครับผมเราก็ใช้เป็น Java ขีด version ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการเช็คว่าในปัจจุบันของเรานะครับผมก็รันด้วย OpenJDK 21.0.3 นะครับผมเป็น long term support อย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัว OpenJDK นะครับก็อ่ะอันนี้คือเป็นการ install เบื้องต้นนะครับผมว่าเอ้ยไอเนี้ยก็คือเรา install ตัว Java เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ ในการที่เราจะมา set up ตัว environment นะครับผมด้วย SDKMan นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ